อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนเที่ยงๆ ครับมื้อนี้ อีกแล้ว เที่ยงอีกแล้ว <laughs> เกือบบ่ายโมงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คาแต่เตรียมกองถ่ายครับวันนี้ อันนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ อุปกรณ์ มี FC ขอมาครับ เพิ่นว่าตำหมากหุ่งอีแหน่มื้อนี้เพิ่นว่า แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบอกให้ใส่ผงชูรสหลายๆ เพิ่นว่า โอ้ ผงชูรสก็บ่มีพี่น้อง แต่มีตัวนี้ละ นี่ครับ มันจะเป็นผงชูรสละอันนี้นะ หวานเลิ้มๆ พี่น้องเอ้ย เนาะ เอา มื้อนี้บ่าวภูไทเตรียมอุปกรณ์อย่างดีครับ เพื่อ FC เข้ามานี่ครับ ส้มก็ครบ มีทั้งอันมะเขือเทศเด้อพี่น้อง มะเขือเทศแล้วก็มะนาวเนาะ แล้วก็มื้อนี้ที่สำคัญพี่น้อง บ่าวภูไทมีอันนี้ นี่ครับ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นเนาะ เบิ่งวิวข้างหลังพี่น้อง เป็นคลองน้ำ เป็นไอ้ฝายส่งน้ำเนาะ แล้วก็ฟังเสียงของผู้ครับพี่น้อง เห็นดีปะ นั่นแหละครับ เป็นฝายน้ำล้น เสียงน้ำไหลโจกโจกโจกนะครับ บรรยากาศดีพี่น้อง มา ยามมื้อเที่ยงๆ เนาะ พบพ้อกันกับบ่าวภูไทอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> อย่าสงสัยนะครับว่าบ่าวภูไทนี่ลาวเฮ็ดงานอยู่บ่ ลาวเฮ็ดผลือเนาะ บ่าวภูไทก็เฮ็ดงานครับ ตัดหญ้าสักกะแล้ว ได้หลายเติบละ มื้อนี้คาดว่าจะแล้วพี่น้องเนาะ ก็เหลือฝั่งพุ้นเนาะ บ่าวภูไทแล้วภารกิจตรงนี้กะสิไปเฮ็ดงานต่อครับพี่น้องเนาะ กะใช้เวลาบ่ดนเนาะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ บ่ต้องเผลอหลายนะพี่น้อง <laughs> มีต้องเผลอหลาย มื้อนี้มากินตำบักหุ่งนำบ่าวภูไทนะครับ เส้นกะยำไว้แล้วเนาะ เพื่อบ่กันเป็นสี <laughs> โอ้ย เว้าก็ติดๆ ขัดๆ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้อง อ่ะ กินตำบักหุ่งนำบ่าวภูไทเด้อวันนี้ แซ่บๆ นำกันเลยครับ มา อย่าเว้าเผลอหลายเนาะ ลงมือนะ ลงมือ อ๋อ เสิร์ฟลงไปนี่ครับนี่ มื้อนี้เฮ้ยมีสีสันจักหน่อย มีมะขิดสีแดงแด่จักหน่อยเด้อมื้อนี้เนาะ เอา เสิร์ฟลงไป เป็นตาเผ็ดอยู่พี่น้องเนาะ เผ็ดหรือมีเผ็ดพี่น้องว่า เอา เสิร์ฟลงไปโลดนี่ นี่เสิร์ฟเบิดนี่ละ แต่ว่ากระเทียมบ่มีพี่น้อง บ่ต้องหยัง มีต้องเผลอหลายแล้วเนาะ เอาส่ำนี้ละ มา ตำอีกคือเก่า เหยาะอีกคือเก่าพี่น้อง มา นี่ บรรยากาศดีมื้อนี้ ขนกองถ่ายมาแต่บ้าน โต๊ะนี่ก็เอามาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย เอาโลด ลงทุนขนาดนั้นเนาะ เพื่อมาเฮ็ดคลิปโดยเฉพาะเลยนะ นี่ ตำตำ โอ้ย ย่านมะขิดกระเด็นเข้าตา บ่แม่นอย่างอื่นเด้อนี่ อ่ะ ฟังแต่เสียงการตำเลยพี่น้อง นี่ มา หิวอีกแล้ว หิวอีกแล้ว มื้อนี้หิวอีกแล้วเนาะ นี่แหละครับ เป็นการที่เฮ็ดคลิปมันก็ม่วนหม่องนี้แหละเนาะ ได้ใส่อารมณ์พร้อมว่าเถาะ เป็นอะไร หมุ่น หมุ่นไอ้แงะ <laughs> บ้านบ่าวภูไทว่าหมุ่นไอ้แงะ ยะเก่ง ยะเก่ง เป็นอะไรเนี่ย หมุ่นครับ เรียบร้อย เอา มาบาดนี้ พระเอกมันก็ต้องเสิร์ฟเส้นหมากหุงแล้ววะพี่น้อง ตำหมากหุงมีเสิร์ฟเส้นหมากหุงมันละคือละเป็นเนาะ เนาะ อันนี้ก็บังนิดนึงครับ ใส่ลงไป บ่าวภูไทสิบอกว่าได้ไห้ครับมื้อนี้ เผ็ด <laughs> เผ็ดแน่นอนเนาะ เดี๋ยวขีดมีดก่อน มีดเลียเฮา มา เสิร์ฟมะเขือเทศ ไอ้มะเขือเทศนี่บ่าวภูไทมักกินครับนี่ มักกินขนาดเลยมะเขือเทศนี่เนาะ แซ่บครับ แต่ต้องเสิร์ฟตำหมากหุงได้จึงกินได้นะ ถ้ากินโนดเปล่าๆก็กินไม่ได้เนาะ เสิร์ฟลงไปเนี่ย โอ้ เข้าแล้วครับพี่น้อง มีด ชึบ เสิร์ฟลงไป มีต้องเสิร์ฟหลายเลยพี่น้อง มันจะเป็นเอเลียเนาะ เสิร์ฟส่ำนี้พอ โอ้ย มะนาวพี่น้อง สดขนาดนี้ น้ำสดขนาดเลยนะ สังเกตเบิ่งมะนาวสดมีสดพี่น้อง นี่ครับ นี่ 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 ได้การ บีบลงไปนี่ บีบคู่เลย บีบคู่เลยพี่น้อง บีบคู่เลย ได้การบาดนี้ มาบาดนี้ คือเก่าครับ มีคนโทรมาน้ำปลาแดกเบิดนี่ ซื้อมาใหม่ <laughs> เอามาแต่เฮือนใหม่ เสิร์ฟลงไป ที่สำคัญ อุ้ย บาดนี้จะเป็นอะไรเด้อบาดนี้ จวก จวกพี่น้อง จวกให้ยืนเพื่อแซ่บคือเก่า เสิร์ฟลงไป มื้อนี้บ่าวภูไทเสิร์ฟข้าวปุ้นจักหน่อยเด้อพี่น้อง นะ เสิร์ฟข้าวปุ้นจักหน่อย อีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง ปลาแดกถุงเก่านี่กินสามเทื่อแล้วยังมีเบิดอยู่เนาะ เสิร์ฟลงไป เสิร์ฟลงไปครับ มาบาดนี้เฮาก็มาเหยาะ เหยาะอีกคือเก่าครับ มา เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ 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 โอ้ย น้ำลายแตกอีกแล้วพี่น้อง น้ำลายแตกเนาะ มา เหยาะ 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 เหยาะไป ฟังเสียงน้ำไหลไปนำ ตำหมากหุงไปนำ โอ้ มีความสุข เบิ่งสเต็ปการตำ เป็นตาเปิดร้านตำหมากหุงได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยว บ่าวภูไทซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องนะ อีกแล้วครับนี่ โชว์อีกแล้วนี่ เบิ่ง โอ้ย มื้อนี้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 บ่าวภูไทซิมเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง โอ้ อาจจะมีต้องเว้ามูมามมันเนาะ เอา พอดีพี่น้อง เทื่อเดียวจบเลย พอดี พอดี นี่ครับ บ่าวภูไทให้เบิ่ง บัดนี้เฮาก็เอาข้าวปุ้นลงพี่น้อง ข้าวปุ้นลงไปหน่อยเดียวเนาะ นี่ครับ เอาข้าวปุ้นลงไปหน่อยเดียว นี่ มาเหยาะต่อบัดนี้ เป็นตำเสิร์ฟข้าวปุ้นเด้อ มื้อนี้ <coughs> โอ้ย หรือว่าตำซั่วล่ะพี่น้อง มา เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย เบิ่งสเต็ปนี่ ไม่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ตำซั่วครับ มื้อนี้เป็นตำซั่วข้าวปุ้น บ่ใส่น้ำตาลครับ มื้อนี้บ่ใส่น้ำตาล นี่เรียบร้อย เป็นอะเลอ บาดนี้ เป็นอะเลอพี่น้อง ไฮไลท์เลยเบิ่งเอาพี่น้อง กินกับอันนี้ มื้อนี้ พระเอกมัน ปิ้งปลาหมึกครับ เอานี่ บ่าวภูไทกินให้เบิ่ง เดี๋ยว กินแกล้มกับอันนี้ครับ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศพี่น้อง ผักอีเลิศเนาะ ภาษากลางใบชะพลูเนาะ อ่ะ บาดนี้ เดี๋ยว ซัดเบิ่ง เปิดติบข้าวก่อนจักหน่อย กินสักคำพี่น้อง มีคนท้ากินอยู่เนาะ จะให้เขาละคิว มา นี่ครับพี่น้อง เอาจักคำก่อนนะ มากินข้าวเที่ยงเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มานี่ครับ ยอดกระถินพี่น้อง ม้วนเข้าไป อีกคำหนึ่ง ซิมเบิ่งก่อน พี่น้อง ซิมก่อน พี้ คำใหญ่เลย แซ่บครับพี่น้อง มาครับ กินข้าวเที่ยงนำบ่าวภูไท เอาครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยและโชคหมานนะครับเนาะ เอา แซ่บอีกแล้วครับ